กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะประกาศความสำเร็จค่ะในกิจกรรมวิ่งเทรลนะคะที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาขณะเดียวกันนะคะระบุว่าในปีหน้าค่ะเตรียมที่จะมีการเปลี่ยนชื่อการแข่งขันใหม่นะคะเป็น Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สู่การแข่งขันระดับโลกที่ใหญ่มากขึ้นค่ะ โดยเรื่องนี้ทางด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยนะคะว่าจากการจัดกิจกรรมวิ่งเทรลรายการที่สองของประเทศไทยคือ Amazean Jungle Trail หรือวิ่งเทรลเบตงที่จัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่กลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของภาครัฐโดยการแข่งขันรายการนี้นะคะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากหลังจากที่ ยู ที เอ็ม บี World Series ให้เป็นสนามวิ่งเทรลรายการที่สองของไทยที่สร้างมาตรฐานการแข่งขันระดับโลกถัดจากดอยอินทนนท์ Thailand by ยู ที เอ็ม บี ซึ่งรายการแข่งขันวิ่งเทรลที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการบรรจุให้เป็น ยู ที เอ็ม บี World Series Major วันในสามของโลกอีกด้วย ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเชื่อค่ะว่าความสำเร็จของการวิ่งเทรลเบตงในชื่อรายการ Amazean Jungle Trail หรือในชื่อใหม่คือ Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี เป็นการตอกย้ำให้กับวงการกีฬาวิ่งเทรลในประเทศไทยที่มีสนามวิ่งเทรลมาตรฐานโลกเกิดขึ้นอีกหนึ่งสนามถัดจากสนามแข่งขันที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ที่สามารถผลักดันให้มีสนามวิ่งเทรลมาตรฐานเกิดขึ้น ซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะนำกีฬากลางแจ้งเช่นการวิ่งเทรลไปผสมผสานหลายคนบอกว่าเชื่อเหลือเกินนะคะว่าจะรับความสนใจจากนักวิ่งเทรลทั่วโลกเดินทางมาร่วมแข่งขันซึ่งสำหรับการแข่งขันในครั้งที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จทางด้านการจัดการแข่งขันด้านกิจกรรมคู่ขนานเนื่องจากว่ามีการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะที่ทำให้เมืองเบตงได้กลับมาคึกคักและก็มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นรวมถึงภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ถูกถ่ายทอดสู่สายตาคนทั่วโลกและในอนาคตนะคะก็จะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของประเทศไทยที่จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมกีฬาระดับโลกสามารถดึงดูดนักกีฬาและนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศให้เดินทางมาเยือนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในคราวเดียวกันภายใต้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมของหลากหลายภาคส่วนทั้งกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงคมนาคมจังหวัดยะลาและก็หน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันสนับสนุนผลักดันให้รายการนี้เกิดขึ้นเป็นรายการแรกในการแข่งขันระดับนานาชาติในที่สุด ซึ่งสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทัพนักกีฬาเข้าร่วมนะคะกว่า สองพัน คนที่สำคัญทางด้านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าความท้าทายของ Amazean Jungle Trail วิ่งเทรลเบตงนะคะที่ที่จัดขึ้นถือว่าเป็นการสร้างการจดจำและก็สร้างความแตกต่างจากสนามแข่งขันที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งทางคณะทำงานนะคะบอกว่าในการจัดแข่งขันครั้งต่อไป ก็ต้องมาช่วยกันพยายามคิดนะคะ ถึงเรื่องของการส่งเสริมนะคะ ความแตกต่างในพื้นที่ว่าจะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความแตกต่างอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดความต่างของสนามอื่นๆที่จัดขึ้นในประเทศไทยด้วยค่ะ